ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม ก็ไม่ได้อัดคลิปนานเลยขอโทษด้วยนะครับ โอเควันนี้ผมจะมา รีวิวรถ Speed Pass ซีซั่นใหม่นะครับผม ชื่อว่า Sun God นะ นี่ครับผม รถคันนี้เลยนะครับ ซึ่ง ผมเคยเล่นรถคันนี้ตั้งแต่อยู่เซิร์ฟจีนนานแล้ว ก็แบบ ควบคุมได้ดีนะ ตอนนั้นยัง อัพไม่เต็มเลย แต่ก็แบบทำเวลาด่าน City 11 ได้ลง1นาที59เนาะ ในเซิร์ฟจีนนะ แต่นี้ มาในเซิร์ฟไทยแล้วนะครับผม ก็สายการอัพนะครับ ก็จะเป็นฝั่ง ขวาหมดเลยนะ ไปฝั่งขวาหมดเลย โอเคนะครับผม คุณสมบัตินะก็คือ WCW จัดความเร็วจะเท่ากับ CWW Boost นะ ซึ่งเป็นอะไรที่โกงมากเลยนะครับผม และก็ยังมีคุณสมบัติเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างก็คือ ทุกครั้งที่ drift มีโอกาส 35% ที่ความเร็วสูงสุดของไนโตรบวก 4 กิโลเมตรในครั้งถัดไป ก็คือแค่เรา drift อะ คือแบบแค่ drift เฉยๆอะคือก็มีโอกาสที่ความเร็ว สูงสุดในตัวจะบวก 4 แล้วอะคือเป็นอะไรที่โกงมากด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น rank กัน สักหน่อยแล้วกันนะครับผม rank ของผมตอนนี้ก็โนวา1นะ ขี้เกียจไต่ขึ้น Supreme ครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยไต่ rank เลย โอเคไป หรือว่าแบตจะหมด 20% ไม่ โอ้โห แบตจะหมดแล้วก็มาอัดคลิป อะไรของคุณเนี่ย โมเมส ขอ เจอโปรครับ ผมนี่เฮ้อเลย เจอโปรวัสเซน น่าจะเข้าเส้นชัยทันอยู่แล้วมั้ง อะไรของผมเนี่ย ยับเลยอ่ะ โอ้โห ตาที่แล้วเจอโปร กดออกเลยครับ ไม่ไหว ผมพลาดเยอะด้วยไง พลาดเยอะแล้วไปเจอโปรอีก ที่จริงเจอโปร ไม่นั้นเท่าไหร่หรอก แต่แบบผมพลาดเยอะด้วยไง เลยกดออก <laughs> เอาใหม่ มาละ ด่าน Sand of Time น่าจะได้เปรียบอยู่นะคันเนี้ย เพราะว่ามันต้อง WCW ต้นเกมไง ว่ะ สวย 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 เอานอนแพนด้าไปแล้วกันนะครับ จังหวะนี้ ต้นเกมเราจะ WCW นะ ความเร็วก็เท่ากับ CWW เป็นอะไรที่โกงมากนะครับ ผมว่ารถคันนี้น่าจะเหมาะกับด่านนี้อยู่นะ น่าจะเหมาะกับหลายๆด่านด้วยนะ รถคันนี้ เพราะว่ามัน WCW แล้วแบบความเร็วมันเท่ากับ CWW เลย ด่านที่แบบเหมาะสำหรับแบบต้นเกมต้อง WCW อ่ะ ผมว่าคันนี้เหมาะเลย
I gotta run to the bank. I think I just got some. New all on my wrist.
สวย
Now my shawty want one. She gotta know this ain't cheap. Fucking with me, yeah, this shit ain't free. I'ma run my bag, I'ma keep it low key. When I pop these tags, she gon' know it's me. Okay, okay, yeah. Yeah, if I were the kid, yeah. When I ice my wrist, they gon' hit my phone saying I don't miss, cause I don't miss, yeah. Yeah, I show you what's the move.
เอ้า ไม่เป็นไร
She saying that it's cool, but she wants something new. I gotta go make a bag in the regular. Yeah, this shit new to me, I'm on my own. I can't believe that I made it this far. When I started talking my shit on my phone. Yeah, this shit changed, put on for my gang. I gotta work cause I staying the same. The world never changed. Watch on my back, cause if I get caught lacking, they gon' let it bang. They gon' let it bang. My chain going up from the traction. Down my dancing like the man Michael Jackson. Make it hits and I think I'm gonna pass him. Do the dash and make a brother go faster. He on his knees like a motherfucking pastor.
เอ้ ย
Begging his life and he running right after you.
เดี๋ยว โอเค ไปละ
My shit clean, my speed fast, if a light machine, I'ma win my race, Lightning McQueen. When I stay strapped, they think I'm mean, but I'm just caught up in my dream. I never lack it, bitch, I been chill. I got my shorty, she grabbing my deal. My flow so sick, I've been making them ill. She wanna come slide like a motherfucking ill. She do the nasty, bitches say L. I got a good, you don't know how it feels. Don't know the difference from faking the real. Cause honestly, Earth looking fake is a demon. Snakes in my home, I don't know what's the meaning. Every verse I make, it just gotta snap.
เฮ้ย เกือบลง 1:14 นะ เอ้า 1:14 เหรอ โอเค สวยอยู่ 1:14.98 โอ้โห เวลา โอเค เจอแล้ว แบนเวกเล็กเลยครับผม ขอเถอะ แบนแกนคอน แบนแกนแคนยอนเถอะ สวย Sand of Time รอบที่2ครับ <laughs> ถือว่าแบบแก้มือไง ครั้งที่แล้ว ลืมกด WCW ตรงแท่นสปีด ตอนนี้ต้องกดแล้ว ผมว่าถ้าผมใช้รถคันนี้เล่นน่าจะ กดเวลาด่าน Sand of Time ลง 1:12 ได้นะ ผมว่าน่าจะได้ ขนาดไอ้ Star Hunter นะ ผมได้ 1:13.3 เท่าไหร่ไม่รู้ แต่แบบเกือบลง 1:12 ได้แล้วอะ ถ้าผมเอารถคันนี้เล่นน่าจะลง 1:12 ได้นะ เดี๋ยวจะลองไปฝึกซ้อมดูก่อน โอเคมา โอ้โห โดน Equalizer เบียด
I won't let you get the best of me.
โดน Equalizer เบียด
I can't let her close, I might just have to charge a fee. Yeah, I ran it up to the ceiling. She want me to love her with no feelings. She want me to love her with no feelings. Yeah, hey, hey. She thinks she gon' get her way. Tell her nah, not today. And I know what she wants, she can't have that. All this toxic in the room, got a hazmat. Going straight to the top, can't go back, back. So I'm going, I go, I'm gone. Everybody fake, can't trust anyone. And she called and told me I'm the one. Can't believe a thing, can't believe a thing.
โอ้โหเลี้ยงบุญไม่ ถึง ไม่เป็นไร
You know I won't believe a thing. But you still say it.
โอ๊ย W C W เลี้ยงบุญไม่ รถเหยียบไม่ได้ ไม่ดิ ช่างมันเถอะ โอ้โห ช้ากว่าเมื่อกี้อีกเหรอ ไอ้นี่ก็ หัวร้อนแล้วนะ หัวร้อนแล้วนะ หัวร้อนกับแอป Nemo เลยนะ แจ้งเตือนเลยมันจะเด้งขนาดนี้ก็ดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย การบล็อกการแจ้งเตือนผมก็เปิดอยู่ ทำไมมันแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาได้อะ หัวร้อนแล้วนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมได้ที่หนึ่ง โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ รถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีมากสามารถใช้ได้ใน หลายๆด่านนะ เช่นด่านที่ มันต้อง WCW ต้นเกมเนาะ คันนี้ก็ถือว่าได้เปรียบมากเลยนะครับผม เพราะมันสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ และก็ได้ระยะเวลาที่นานด้วย ก็ถือว่าโกงมากๆเลย แล้วก็บวกกับ skill ที่เพิ่มความเร็วรถที่ติดแสนจะบ่อยนะครับ <laughs> ติดบ่อยมาก ติดบ่อยจริงๆนะครับผม เพราะว่าแค่เรา drift แค่เนี้ย ก็ได้ละ ก็มีโอกาสที่จะ skill ติดแล้วไง ก็ ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ แต่ข้อเสียของรถคันนี้ก็คือ mini boost สั้นนะครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปหน้านะผมว่าจะเอารถคันนี้ไปทำเวลาด่านต่างๆเนาะ ผมจะเอาไว้ทำเวลาในด่านที่แบบมันเหมาะกับรถมันอะ เผื่อแบบอาจจะได้เวลาโหดๆนะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ดูกันนะ ใครวะเนี่ย reset ไป โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ลืมไป ใครที่ รู้ว่าแบบรถคันนี้มันเหมาะกับด่านไหนนะก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ผมจะได้เอาไปทำเวลาด่านนะครับในคลิปหน้าให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ
Happy anniversary และก็ Happy birthday ขอให้อ้วนน่ะมีความสุขดีและไม่ท้อเลย คิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาเอาพร้อมเปย์อยู่ด้วยกันในทุกๆวันเขาขอแค่นี้ไม่พร้อมเท